ออกเดินทางจากพะเยากันแต่เช้ามืดเลยครับ วันนี้จุดมุ่งหมายปลายทางเราอยู่ที่จังหวัดน่านครับ เพื่อติดตามโครงการวิจัยฝ้ายท้องถิ่นภาคเหนือนะครับ หรือฝ้ายหลวงนะครับ เราเดินทางตามเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นเขาครับ มายังเป้าหมายแรกของเราวันนี้คือชุมชนบ้านพีใต้นะครับ วัดพีใต้นั่นเองนะครับ ท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลและให้การต้อนรับทีมวิจัยเป็นอย่างดีครับ มีการนำเสนอผลงานที่เกิดขึ้นจากกลุ่มด้วยนะครับ รวมถึงสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของทางชุมชน เสร็จจากที่นี่แล้วนะครับ เราก็เดินทางไกลครับไปยังอำเภอนาหมื่นครับ เพื่อลงพื้นที่บ้านป่าเป้าครับตำบลบ่อแก้วอำเภอนาหมื่นครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับ มีผู้นำชุมชนนั่นคือท่านกำนันนะครับ รวมถึงท่านประธานประชาคม เป็นผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้ มีการปลูกฝ้ายและการแปรรูปอย่างครบวงจรเลยทีเดียว สินค้าที่นี่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีก็พาเราเดินนะครับลัดเลาะตามสถานที่ต่างๆในชุมชนนะครับ เรามายังบ้านของคุณแม่สุภาพครับ เป็นโรงทอผ้า เรียกว่าเป็นบ้านทอผ้าดีกว่านะครับ เพราะคุณแม่สุภาพมีกี่อยู่ใต้ถุนบ้านด้วยนะครับ คุณแม่ทอผ้าทุกวันเลยนะครับ ถือเป็นช่างทอฝีมือดีคนหนึ่งของชุมชนเลยนะครับ เก็บข้อมูลของคุณแม่สุภาพเสร็จนะครับ เราไปต่อกันที่กลุ่มทอผ้าแม่ทอมือนะครับ เป็นกลุ่มของแม่นาครับ แม่นาก็สามารถที่จะบริหารจัดการการใช้ฝ้ายได้เป็นอย่างดีนะครับ มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากผลงานของแม่นารวมถึงลายนกเป้า ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของที่นี่ด้วย รวมทั้งแม่นายังคิดค้นลายใหม่นั่นคือลายมะแข่นนะครับ จะสวยงามขนาดไหนแล้วน่าชมขนาดไหนก็สามารถมาชมได้ที่กลุ่มเลยครับ สินค้าต่างๆ แล้วก็ทุกอย่างน่าสนใจนะครับ ปิดท้ายทริปวันนี้เราไปดูแปลงฝ้ายรวมถึงร่วมรับประทานอาหารกับผู้นำชุมชนของที่นี่ ขอบคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ